สวัสดีครับ วันนี้เรา Basecampoutdoor จะมารีวิวเต็นท์ Nordisk อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นเต็นท์ Nordisk ทรงสวยกางง่ายอีกหนึ่งตัวนะครับ ชื่อ Nordisk Vimur 4.8 ครับ ส่วนอุปกรณ์ก็จะมีเสาแกนกลางและเสาค้ำหน้าเหมือนกับตัว 5.6 เลยครับ ตัวนี้กางไม่ยากสามารถกางคนเดียวได้ ตัวนี้นะครับจะต่างจาก Vimur 5.6 หลักๆ คือความสูงและขนาดตามชื่อรุ่นเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ตอกสมอยึด4มุมก่อนเลยนะครับ แล้วเราก็จะมาใส่เสาแกนกลางตามช่องเสียบเสาเต็นท์ที่เขาให้มานะครับ Nordisk Vimur 4.8 นี้นะครับ สามารถเอาไปต่อกับ Nordisk Midgard ได้อีกด้วยนะครับ เสร็จจากเสาแกนกลางเราก็จะมาต่อที่เสาค้ำด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบเสามาให้เหมือนกันนะครับ พอใส่เสาเสร็จนะครับ เราก็จะมายึดเชือกหน้าเต็นท์ตามแบบในคลิปเลยนะครับ พอเสร็จจากด้านหน้าแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่เสาด้านหลังต่อทำเหมือนด้านหน้าเลยนะครับ ในเต็นท์ก็จะมีตัวล็อกเสาให้แน่นอีกนะครับ พอใส่เสาด้านหลังเสร็จนะครับ เต็นท์ก็จะขึ้นรูปแล้วนะครับ เราก็ไล่ตอกสมอบกรอบเต็นท์เลยนะครับ เพียงเท่านี้เต็นท์ Nordisk Vimur 4.8 ก็กางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เต็นท์ตัวนี้ระบายอากาศได้ดีมากเลยนะครับ มีช่องระบายอากาศรอบตัวนะครับ ประตูเปิดกว้าง และไม่มีเสากลางให้เกะกะนะครับ สามารถนอนได้ถึง 4 คนเลยนะครับ กลิ้งไปกลิ้งมาได้สบายๆเลยครับ ใครที่สนใจสามารถสอบถามเราเข้ามาได้เหมือนเดิมเลยนะครับ หรือจะมาดูเต็นท์หรือสินค้าอื่นๆก็แวะมาหาเราได้นะครับ ที่ Basecampoutdoor ถนนบายพาสกาญจนบุรีนะครับ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มครับ